แต่ว่าผมยันกับไฟมันเสีย ถ้าฝนตกแห้งไฟมันดิยันไฟมันช็อต
แต่ว่าตอนนี้แกคือคือท่านท่านกำนันเนี่ยจัดพื้นที่พักพิงชั่วคราวให้สำหรับเมื่อวานเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับในกรณีบ้านบ้านเมื่อคืนดูดีที่ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ซ้ำเนาะ
มันไม่ซ้ำครับดินที่เปลวเปลวเฉยๆจากที่พักพิงอยู่ที่วัดนะครับวัดที่จันทร์
อืมถ้าซ้ำเนี่ยสงสัย ครับ
เตรียมพร้อมมาอยู่ถ้าตกแรงก็จะเอาไปนอนที่นั่น
วันนี้ก็ทางกิ่งกาชาดอำเภอกระนวนนะครับ ก็เอาของขึ้นมาเยอะเป็นนะครับสำหรับด้านการช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวทางท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านสำรวจแล้วท่านมีช่างมาสำรวจเนาะนะครับ ก็เสียหายเยอะพอสมควรหลังนี้
ครับไปไปไว้
บ้านม่วงบ้านฝาง
แมนครับ
น้องโน่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบหลังคา
ตอนนี้
นะ
แปดสิบแล้วครับ
แปดสิบน้องบ้านฝางร้อยหกสิบ
ครับ
หนักหนักนะแห้งนะ
หนัก
รถมูเห่านี่นะหนาสีเรียบร้อย ของพี่ฟ้านี่ครับ
เราแรงสูง
ตอนแรก
มันได้แล้ว
จะจะจะชี้ขาด หมดเลย
เพราะมันทางสีขาดเลยทางหลังคา
ดีเนาะแล้วผมเห็นท่านในด่วนไหม แต่ว่า
ไปซื้อเด้อสีใช่เด้อ
ต้องสี
แมนครับมัน
เฉียกได้นะนี่เออมันเฉียก
มันแห้งนะอย่างนี้
แห้งแห้ง
พวกนี้มามัน สามบาทแล้ว
หลังนี่
ตอนที่มันล่มๆน่ะผมฉีด
หน้าตาเขา ถ่ายเยอะๆเลยนี่